สวัสดีค่ะ อยู่กับปังปอนช่องแคคตัสเปื้อนฝุ่นนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะพามาชมบรรยากาศลูกทุ่งค่ะ เลี้ยงควายที่หลังสวนของเรานะคะ วันนี้ก็มาปล่อยควายกินหญ้าค่ะ ที่บริเวณด้านหลังสวน เพชร เจ้าเพชรของเราค่ะ ตอนนี้อายุ1 ปี 4 เดือนเศษๆนะคะ ยังไม่ถึง1 ปี 5 เดือนนะคะ เป็นเพศผู้ค่ะ เป็นลูกชายของแม่กล้วยค่ะ แม่ของเขาก็ยืนกินหญ้าอยู่บริเวณนู้นค่ะ เจ้าเพชรของเราค่ะวันนี้ ซนๆหน่อย อยากไปเที่ยววัดค่ะ เพราะว่าที่วัดมีสาวๆหลายตัวจากสวนอื่นอยู่ที่นั่นค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้พาไปวัดค่ะ เลี้ยงไว้ที่ส่วนของที่ของเรานะคะ จะมีพื้นที่จุดที่มีหญ้ารกๆอยู่นะคะ ในสวนหลังบ้านของเราค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เอามาผูกนานแล้วเนาะ มีหญ้ามีอะไรขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ เจ้าเพชรค่ะ เจ้าเพชร สูง 130 กว่าๆนะคะ ตอนนี้ ก็อีกหลายวันนะคะ ถึงจะครบ1 ปี 5 เดือนค่ะ มารอติดตามดูตอนโตค่ะว่าเขาจะสูงสุดที่เท่าไหร่นะคะ เป็นลูกชายของแม่กล้วยค่ะ แม่กล้วย ควายไทยที่สวนของเราค่ะ เนี่ยเลยค่ะแม่ของเขา เลี้ยงควายก็เลี้ยงได้ง่ายๆตามบ้านเรานะคะ มีหญ้าให้เขาก็สามารถนำมาผูกมาปล่อยได้ค่ะทุกคน ว่า กินกันใหญ่เลย ตอนนี้ก็ให้ช่วยสางพื้นที่หลังบ้านด้วยนะคะ เพราะว่ารกมากๆค่ะ วันหนึ่งวันหนึ่งเขาก็กินหญ้าเยอะนะคะทุกคน ถ้าใครมีพื้นที่ก็ปลูกหญ้าไว้ด้วยก็ดีนะคะ ในช่วงของหน้าแล้งค่ะ ของปังปอนตอนนี้ก็เริ่มปลูกอยู่ที่ประมาณ2 งานค่ะ ปลูกไว้ มีเริ่มงอกบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าผลการงอกออกมาที่เป็นต้นโตขึ้นมาค่ะ ไม่รู้ว่าจะดีขนาดไหนเนาะ มารอชมอีกทีนึง ตอนนี้ก็เห็นเป็นเบี้ยเล็กๆขึ้นมาให้เห็นบ้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ประมาณ2งานค่ะ ส่วนตรงนี้ ปลูกเอาไว้เกี่ยวหญ้าให้เขาเนาะ เป็นหญ้าแพงโกล่านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สวนค่ะ ที่ เราปล่อยหญ้า ตามธรรมชาติไว้สำหรับเลี้ยงควายนะคะ เมื่อก่อนก็ปลูกตะไคร้นะคะ แล้วก็ตอนหลังก็คือ เราจะปล่อยหญ้าให้ขึ้นเลย เพราะว่า จะเอาควายมาเลี้ยงเนาะ เอาควายมาเลี้ยงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ด้านบน ก็จะมีเป็นสระน้ำนะคะ ไว้สำหรับให้ควายลงเล่นได้ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยเนาะ พื้นที่ก็จะรกๆหน่อย หญ้าหนามๆแบบนี้เขาไม่กินนะคะ ควายไม่กินค่ะทุกคน เดี๋ยวจะต้องหาเวลามาสางทิ้งนะคะ เหลือไว้แค่เป็นหญ้าที่เฉพาะที่เขากินได้เท่านั้นเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำค่ะ สระน้ำไว้สำหรับให้ควายลงเล่นค่ะ เขาก็เข้ามา อาบน้ำทุกวันค่ะทุกคนในช่วงกลางวันเนาะอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเขาก็จะลงมาเล่นน้ำค่ะแล้วก็ ขึ้นมากินหญ้าต่อพอกินหญ้าต่อประมาณช่วงเย็น 5-6 โมงเย็นค่ะเขาก็จะลงไปเล่นน้ำอีกที หลังจากนั้นเราก็จะพาน้องเข้าคอกค่ะ แม่กล้วยของเราค่ะตอนนี้ ผสมน้ำเชื้อ ของเจ้าไม้ไปนะคะ ผสมไปเมื่อวานเนี้ยค่ะเดี๋ยว 20-21 วัน เราก็มา รอดูอีกทีว่าเขาจะเป็นสัตว์ไหม ถ้าไม่เป็นสัตว์ก็มีลุ้นว่าติดนะคะติดตามดูต่อไปเนาะ แม่กล้วยนี้เป็น ควายบ้านๆที่ ในสายตาของเราสายตาของปังปอนปังปอนก็ว่า โครงสร้างเขาสวยอยู่ค่ะแต่ว่าความสูงอาจจะยังไม่ได้นะคะเพราะว่าความสูงเขาอยู่ที่130ต้นๆค่ะ เหลือบเยอะค่ะทุกคน แต่ว่ากระดูกแข้งขา ก็พอใช้ได้ค่ะ แล้วก็ลูกของเขาที่เราเห็นเจ้าเพชรเนาะก็ ถือว่าส่งลูกได้ดีในระดับหนึ่งนะคะเจ้าเพชรนี้เป็นลูกที่ เจ้าของเดิมเขาผสมน้ำเชื้อมานะคะแต่ว่าไม่มีใบมาให้เราเนาะเราก็เลย ไม่ขอเอ่ยนามหรือพูดตัวพ่อที่ทางเจ้าของเดิมเขาแจ้งมานะคะ ก็ถือว่า เลี้ยงดูกันไปค่ะ ดูพัฒนาการของเขาค่ะว่าตัวของเจ้าเพชรจะสูงที่ความสูงสุดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อัตลักษณ์ของเขาตอนโตจะเป็นยังไงนะคะ แต่ตอนนี้ความสูงของเขา ก็มี130ขึ้นแล้วค่ะสำหรับเจ้าเพชรลูกของแม่กล้วยเนาะที่เป็น ลูกติดท้องมาตั้งแต่ตอนเราไปซื้อแม่กล้วยมานะคะ แม่กล้วยก็จริงๆแล้วเป็นควายที่ทางสวนของปังปอนไปไถ่ชีวิตมานะคะ ตามเดิมที่บ้านไม่เคยเลี้ยงควายค่ะทุกคน ไม่เคยเลี้ยงวัวไม่เคยเลี้ยงควายเนาะ แต่ด้วยความที่ว่า เราอยากจะไถ่ชีวิตเข้ามานะคะ ก็เลยได้ไถ่มา พอไถ่มาเลี้ยง10 เดือนเจ้าเพชรก็คลอดนะคะ ที่สวนของเรา หลังจากนั้นเราก็เลี้ยงเข้ามาเรื่อยมานะคะ จน รู้สึกคุ้นเคยกับควายนะคะ ก็เลยสนใจอยากที่จะ หาควายสวยงามเข้ามาเลี้ยงในสวนเพิ่มนะคะ ก็ได้2ตัวนี้มาค่ะ2ตัวนี้มาค่ะ ก็ได้เข้ามายังไม่ถึงเดือนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังให้กินอาหารนะคะ เน้นเป็นหัวอาหารค่ะ กลางวันก็ให้กินเป็นหญ้าค่ะ แล้วก็พอเข้าคอกไปก็จะเน้นให้เป็นหัวอาหารนะคะ ตัวหนึ่งวันหนึ่งสำหรับไซส์นี้ก็3 กิโลกว่าๆค่ะ เขาก็อิ่มแล้วค่ะ ในช่วงเย็นเนาะต่อตัวนะคะ นี่ก็เริ่มอ้วนแล้วค่ะ ตอนแรกก็ยังดูผอมๆอยู่เพราะว่า น้องอยู่เป็นฝูงนะคะ ควายฟาร์มใหญ่หลายตัวค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วค่ะ อัตลักษณ์สวยงามค่ะตัวนี้ ตอนนี้ก็เริ่มสวยเริ่มอ้วนสมบูรณ์ขึ้นมาจากเดิมค่ะ กินหญ้าเก่งมากๆค่ะ อายุ14เดือนค่ะ อายุ14เดือน ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ130กว่าๆนะคะ ยังไม่ได้วัดเป็นที่แน่ชัดค่ะ แต่ไม่ต่ำกว่า130แน่นอนค่ะ ส่วนตัวนี้อายุห่างกัน1เดือนค่ะ ตัวนี้อายุ 13 เดือนนะคะ 13 เดือน ตัวนี้ 14 เดือนค่ะ 130 ขึ้นทั้งคู่นะคะ เป็นเพศเมียค่ะ ตัวนี้ชื่อเจ้ายูกิค่ะ เป็นควายสายอุทัยแท้เลือดร้อยนะคะ เจ้ายูกิของเรา ส่วนตัวนี้ชื่อว่าฮันนี่ค่ะ เป็นสายอุทัยเก่าค่ะ แต่เป็นสายอุทัยแท้เหมือนกันค่ะ ก็มารอติดตามดูอัตลักษณ์ตอนโตเต็มที่ของเขานะคะ ว่าอัตลักษณ์ของเขาจะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนนะคะ ตอนนี้น้องก็ยังเด็กๆอยู่เนาะ พยายามให้อาหารนะคะ ตอนนี้ เพื่อเสริมความสมบูรณ์ให้กับร่างกายของเขา เพราะว่าน้องเพิ่งหย่านมค่ะ ให้กินอาหารเพื่อเสริมสร้างความสมบูรณ์เนาะ แทนนมนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งหย่านมมาเนาะ ก็ช่วยเสริมสร้างส่วนไหนได้ก็ต้องช่วยเสริมก่อนนะคะ แต่ว่ากินหญ้าเก่งมากๆค่ะ เจ้าฮันนี่ของเรา เจ้าฮันนี่กับยูกินี้ก็ถือว่าเป็นควายงามสายเลือดร้อยนะคะ ที่เราเพิ่งเริ่มนำเข้ามาเลี้ยงที่สวนของเราค่ะ แม่กล้วยก็จะเป็นควายไทยบ้านๆของเรานะคะ แต่ก็ลองนำมาพัฒนาดูค่ะ ให้ผสมกับควายงามพ่อพันธุ์ดีนะคะ มารอดูว่ารุ่นลูกของเขาที่เราพัฒนาขึ้นมาจากแม่กล้วย แล้วก็พ่อพันธุ์ควายงามนะคะ รูปทรงอัตลักษณ์ของลูกของเขาจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะ ที่ปองปอเลี้ยงก็เน้นเป็นในเชิงที่ว่าเราต้องการที่จะอนุรักษ์ควายไทยค่ะทุกคน ไม่ได้เลี้ยงเพื่อที่จะส่งเป็นควายเนื้อหรืออย่างไรนะคะ เพราะว่าตามทีวัตถุประสงค์ของเราก็คือของแม่กล้วยเราไปไถ่ชีวิตมาก็เพื่อที่จะไม่ให้เขาเข้าโรงเชือดนะคะ ถือว่าไถ่มาหนึ่งตัวช่วยได้2ชีวิตเลยนะคะ คือแม่กล้วยแล้วก็เจ้าเพชรค่ะ ตอนนั้นเจ้าเพชรยังอยู่ในท้องแม่กล้วยอยู่เลยค่ะ กำลังตั้งท้องเจ้าเพชรอยู่เนาะ ตอนที่ไถ่ชีวิตมาเลี้ยง10 เดือนค่ะถึงคลอดค่ะทุกคนก็หมายความว่าที่เจ้าของเดิมของเขาเพิ่งผสมไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่าควายจะตั้งท้องก็ประมาณ 11 เดือนเนาะถึงจะคลอดค่ะ ทำการผสมแม่กล้วยนะคะ ยังไม่เคยผสมเลยตั้งแต่ไถชีวิตเข้ามาเลี้ยง จนเจ้าเพชรอายุ 1 ปี 4 เดือนค่ะ ก็ยังไม่เคยทำการผสมแม่กล้วยเลยเนาะเพิ่งผสมไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็มารอดูว่าจะติดไหมเนาะผสมกับน้ำเชื้อเจ้าไม้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ปังปอนก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ